เนี่ยตัดไวเกินตัดง่ายเกินของจริงหรือเปล่า ใครที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยใช้เครื่องตัดเหล็กเส้นมือถือนิวตันตัวนี้ก็อาจจะพูดแบบนี้ครับเอามาทำให้ดูกับเครื่องที่สั่งซื้อจริงเลยตัวนี้
ตัวตัดมือถือ ยี่สิบห้า ครับผม
อืม
อันนี้เป็นเหล็กที่ผมเอามาลอง เหล็กจริงนะครับนี่ครับ นี่นะครับเหล็กจริงนะครับนี่ผมจะลองตัดคู่เลยครับ ในการในการในการตั้งสักนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นเหล็กสิบหกนะครับ อันนี้ในการปรับแล้วผมลอกขันน็อตตัวนั้นตัวนี้แล้วก็
ใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากครับตามนี้เลยก็คือวางเหล็กลงในร่องจากนั้นก็ขันตัวยันเนี่ยให้มาชน
อ่า ท้ายตัวบนจะมันกันชนอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกตัวล่าง แล้วเราก็ล็อกตัวล่างนะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเสียบปลั๊กกดสวิตช์ใช้งาน
นี่ครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกตัวประคองเหล็กเวลาเราตัดนะครับ
จบ
ไอตัวใบใบใบมันเนี่ย มันจะดันดันเหล็กเห็นไหมครับ ดันเหล็กขึ้นอย่างเงี้ย อย่างนี้ ถ้าเราทำให้มันตรงอย่างเงี้ยครับ ในการตัด เนี่ย ไอตัวท้ายเนี่ย มันจะไม่ตกมาฝั่งนี้ อ่าอันนี้ผมจะลองตัดเครื่องแรกก่อนนะครับ อ่า ลองลองตัดให้ดูนะครับ
ตัดได้ง่ายๆแบบนี้เลยสังเกตนะว่าไม่มีประกายไฟแถมมันตัดได้ไวด้วย
แค่นี้ง่ายๆนี่แล้วก็ไป
แล้วก็ไอตัวใบตัดเห็นตรงปลายตัวมีดที่วิ่งไหมครับตัวนี้เนี่ยมันสลับได้สี่ด้านเลยนะ
กรณีที่เราตัดสั้นนะครับเห็นเศษพวกนี้ไหมครับ เราต้องเคลียร์ออกทุกครั้งหลังตัดใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวมันจะทำให้ใบมีดติดขัด
ก็คือถอดออกมาเนี่ยกลับด้านก็ได้อีกฝั่งหนึ่งหมุนขึ้นหมุนลงก็ได้อีกฝั่งหนึ่ง
ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ตัวเดียวกัน อันนี้ผมจะลองตัด อันนี้ผมปรับน็อต
ถ้าถามว่าทำไมมันถึงตัดได้เร็วไม่เหมือนไฟเบอร์ใช่ไหมจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีใหม่อะไรเลยครับถ้าใครเคยใช้เครื่องตัวใหญ่ๆที่เป็นแท่นนะคือใช้หลักการวิธีระบบไฮดรอลิกดันใบมีดออกมาแต่ทีนี้ว่าเจ้าตัวเครื่องตัดเหล็กนิวตัน ซี ยี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่เล็กลงมากว่านั้นอีกทำให้เราสามารถพกพาได้เล็กสะดวกประหยัดเครื่องตัดเหล็กนิวตันมือถือ
เหล็กจริงนะครับผมนี่ ครับ